สวัสดีครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น EP ที่ 2 นะครับสำหรับการฝากครรภ์นะครับของ คุณแม่เข็มนะครับ วันนี้พิเศษยังไงครับ เราจะได้รู้อะไร
รู้เพศ
นะไม่แน่นะครับ อาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับ แต่ หมอบอกว่าวันนี้อาจจะรู้เพศนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที ในตัวเมืองชัยภูมินะครับ ตอนนี้ก็อยู่ หน้าโรงเรียน เมืองพญาแลนะครับ ก็ใกล้จะถึง ห้าแยกโนนไทยแล้วนะครับ โอเค เตรียมพร้อม ไปที่คลินิกกันนะครับ ครับผมก็ มาพบหมอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครั้งนี้แห้วมาเลย
ครั้งนี้ ปรากฏว่า ยังไม่ทราบผลนะครับ เพราะว่าก็หมอบอกว่าเขาเพิ่งจะสร้างอวัยวะ นะครับ ก็ยังไม่ทราบเพศ นะครับ
แล้วก็ พอจะดูก็เขาเอา เท้าปิดไว้ ก็เลยไม่รู้ว่า
แต่ว่าดูจาก
เป็นเพศอะไร
วิดีโออัลตราซาวด์ก็ รู้สึกเห็นอวัยวะแขนขาครบใช่ไหม แล้วก็อันนี้ก็อุ่นใจไป นะครับก็อุ่นใจเรื่องนี้ไป นะครับ หมอนัดอีกทีวันที่ 26 เมษายนนะครับ 26 เมษายน
จะถึง
พอจนถึงวันนั้นก็ น่าจะรู้แล้วใช่ไหม
น่าจะรู้ถ้าน้องเขาให้ดูนะคะ ถ้าน้องเขาไม่เอาเท้าหรือเอาอะไรมาปิดก็อาจจะรู้เพศ วันที่ 26
ก็น่าจะรู้แหละวันที่ 26
แต่ถ้าเขาเอาปิดอีกก็ ต้องรอเดือนถัดไปอีก
โอเคครับ เดี๋ยว คลิปนี้ก็ปิดท้ายด้วยวิดีโออัลตราซาวด์เหมือนเดิมนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อน เจอกันวันที่ 26 นะครับ EP ที่ 3 นะครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
หนัก170 กรัมนะคะ 16 สัปดาห์ 16 วัน กำหนดตามเดิมนะคะ อยากเห็นนะคะ หาเลย โอ้ย เลื่อนได้ไหม เนี่ยมือ
อ๋อฝั่ง
นิ้วมือเนี่ย 5 นิ้วเนี่ย
ซ้ายมือ อ๋อค่ะ
5 นิ้ว มือนี้ แล้วก็อันนี้อีกมืออีกข้าง คนละข้างกันนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหม นี่ก็ขาสองข้างนะคะ หน้าแข้งข้อเท้านะ แต่ปลายเท้าคืออยู่นี่ ยันอยู่นี่ค่ะ นี่ปลายเท้านะคะ เนี่ยสองข้าง
ค่ะ
แขนขาโคบ
อันนี้รู้เพศไหมคะ
ดูอยู่เนี่ย อยู่ตรงเนี้ย ไม่รู้เลย ไม่เห็นอะ ดูดีๆก่อน เนี่ยมันคือตรงเนี้ยมันดูไม่ออกไง
อื
เพราะว่าก้นอยู่เนี่ยนี่สายสะดือก็บัง
ม
น่าจะเป็นผู้หญิงนะ คือไม่เห็นมีอะไรโผล่ไง แต่ยังไม่ชัวร์
ใช่ไหมคะยังไม่ชัวร์
ต้องรอเดือนหน้าอีกที แต่สงสัยผู้หญิง มันทำไมดิ้นดีจัง
อันนี้เขาดิ้นตลอดเวลาใช่ไหมคะแต่เราไม่รู้สึกใช่ไหมคะ
ก็หนักขีดเดียวเองนะ ขีดไม่ถึง2 ขีด เวลาดิ้นเตะไม่แรงเราก็เลยไม่รู้สึกไง แล้วก็แบบ ร่องรอยในน้ำแบบเนี้ย
อ๋อ
<laughs> เนี่ยนี่ก็ดิ้นตลอดอ่ะ แต่ดูอย่างนี้มันเพศมันไม่มีอะไรแยกไง เอ้ย เอ๊ะ หรือว่ามีวะ เพราะมันดิ้นเหมือนลักษณะเหมือนผู้ชายมาก ถ้าจะมองมุมนี้ก็มีติ่งนิดๆนะ เนี่ย
อ่า
แต่ก็บอกไม่ได้ผู้หญิงผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงอะมันต้องมีติ่งนิดนึง
อืม
เอ้ย ไม่รู้ละ แต่ว่าหมอคิดว่าเป็นผู้หญิง อันนี้น่าจะอยู่แถวนี้ เดี๋ยวถ่ายพอให้เห็นโครง <laughs> เพศแปะไว้ก่อน ยังไม่รู้
ค่ะ
เดี๋ยวบอกผิด ยังไงก็
เราดูเดือนหน้าใช่ไหม
คือถ้าเป็นผู้ชายมันน่าจะยาวกว่านี้เนาะ เหมือนผู้หญิง
ทรงผู้หญิง
ใช่
รอดูเดือนหน้าอีก
เดี๋ยวถ่ายอะไรเห็นไหมเนี่ย โอ้ อ๋อ นี่เป็นเท้านะเห็นไหมข้อเท้าที่ตีลังกาขึ้นนะ เออ
ค่ะ
หัวเออเนี่ย อันนี้ขาอันนี้เท้า หัวมุดลงไปข้างล่างแล้วค่ะไม่เห็น
ค่ะพิสดารมาก
อ่ะคิดท้อง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> นอนอยู่อย่างนี้ แล้วก็เห็นตรงก้นใช่ไหมขาเขาปิดตรงเพศพอดี แต่ส่วนใหญ่มันก็ยังเห็นไม่ชัดเพราะเด็ก
ค่ะ
เพิ่งสร้างอวัยวะเสร็จเอง ก็รอโต เดี๋ยวรอโตเห็นชัดๆก่อนค่อยว่ากันเนาะ